ไป เอาละครับต่อไปก็เป็น เครื่องหมายสำหรับนักโหราศาสตร์ หรือว่าหมอดูต่างๆ นะครับ ว่าจะเก่งวิชา หมอดูได้ดีไหม เป็นหรือบางคน จะทำเป็นนักไสยศาสตร์ หรือจะเก่งวิชาลึกลับ ต่างๆไหม หรือว่าจะเป็นวิทยากรได้หรือเปล่า เป็นนักวิทยากรได้ไหม เราดูกากบาทอยู่ตรงกลางนะครับกากบาทอยู่ตรงกลางมือในระหว่าง เส้นใจกับเส้นสมอง มีกากบาทอยู่แล้วก็จะอยู่ ไม่เกินเนินอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ตรงกลางตรงนี้ก็เรียกว่าที่ราบอังคารใช่ไหมครับ ที่ราบอังคารถ้าหากว่า ปกติแล้ว ถ้าหากว่า ทางสายพม่าก็จะเรียกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ว่า สมโนฤกษ์สมโน ก็คือ จุดสงบ นะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีกากบาทตรงนี้ก็แสดงว่า เราสามารถเรียนโหราศาสตร์ได้ดี นะครับ และทีนี้เราดู เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งเส้นนะครับ อาจารย์จะบอกว่าช่องต่างๆของในระหว่างนิ้วมือเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องหมดเปลืองช่องหมดเปลือง ช่องหมดเปลือง นะครับ อันนี้ช่อง บุญสุนทาน ช่องบุญช่องทาน อันนี้เป็นช่อง เสียหาย ในระหว่าง นิ้วมือนี่นะครับเราก็จะมีช่องอันนี้ช่องหมดเปลือง บางคนเส้น ขึ้นมา ตรงด้านนี้ ก็แสดงว่า เรามักจะใช้จ่าย สิ้นเปลืองนะครับบางคนเส้นวิ่งขึ้นมาตรงนี้ ตรงระหว่างช่อง ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางก็เป็นช่อง บุญช่องทานอันนี้ก็ชอบทำบุญชอบทำทานต่างๆนะครับ ถ้าบางอย่างมันมีเส้นขึ้นมาตรงช่องเสียหาย บางทีถ้าหากว่าลักษณะแค่ตรงนี้ ขึ้นมา ถ้าอย่างนี้นะครับเส้นขึ้นมาอย่างนี้อันนี้สีนี่คือการพูดจาใช่ไหมครับ พูดจา ลงช่องเสียหายก็แสดงว่าพูดจาแล้วมีแต่ความเสื่อมเสียเสียชื่อเสียเสียงเสียหายนะครับ แล้วจะแนะนำอีกหนึ่งเส้น เพราะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ตรงกากบาทของเป็นช่องโหราศาสตร์หรือว่า ช่องสูญเสียนะครับ ถ้าหากว่ามีกากบาท เปลี่ยนสีนิดนึง กากบาทเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงสังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมีเส้นตัดอะไรก็แล้วแต่ นะครับ มีเส้น ใจลากลงมา ตรงนี้คือการสูญเสีย สูญเสียอะไรครับ สูญเสียคู่ครองที่ครับ เพราะนั้นต้องระวังว่าถ้ามีกากบาทตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นหมอดู อาจจะเป็นหมอดูที่ดีก็ได้ แต่ว่าระวังคนแย่งคู่ครอง แล้วเราก็จะต้อง ทำบุญทำทานให้เขาไป นะครับ เพราะนั้นมันก็จะมีอยู่สองกากบาทนี่ก็คือการเปรียบเทียบกัน นะครับ ว่ากากบาทอยู่ตรงด้านเนินไหนนิดนึงดูให้ดี เป็นหมอดูที่ดีแล้วต้องดูว่าอ๋อมาเราจะโดนแย่งไหม ก็ขอให้โชคดีนะครับ